เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซลแมวการเซลมันแกวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูรถ อีโก้คาร์นะครับ ราคาโคตรถูกปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ อยากรู้ว่าเป็นรุ่นอะไรครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้กับ YouTube มันแกวรถยนต์มือ สอง ด้วยนะครับ และก็ฝั่ง Facebook นะครับ กดติดตามกด See First ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่โปรโมชั่นใหม่จากเซลล์มันแกวด้วยนะครับ มาเริ่มกันด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ ตัว Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ สีดำ Piano Black นะครับ และก็ตัดด้วยคลิปโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ใบพัด สาม ใบนะครับ และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ จะได้เป็นการออกแบบนะครับ แบบหน้า Dynamic Shield นะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจกต์อ่าไม่ใช่โปรเจคเตอร์ครับ ไฟ Multi Reflector นะครับ โคมดำนะครับ โคมไฟด้านนอกเนี่ยใสๆปิ๊งปิ๊งบอกเลยใหม่ๆ แน่นอนนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับด้านล่างนะครับ ไฟสปอตไลท์นี่ได้มาครบๆเลยนะครับสำหรับตัวมิราจตัวนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับนี่ไหมฮะรถอีโคคาร์ได้สีขาวมุก แต่มาที่เพชรยนต์ไม่ต้องเพิ่มตังค์นี่นะมาต่อกันด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะเราจะดูในส่วนของช่องไฟตัวฝากระโปรงและแก้มนะครับ บอกเลยว่าอยู่ตรงเดิมแน่นอนนะครับ และดูเส้นสายนะฮะเส้นสายเนี่ยนะรับ รับเส้นรับตรงทุกเส้นนะครับ แบบนี้เลยนะฮะที่สำคัญนะครับ เรามากันต่อกันด้านล่างก่อนนะครับที่สำคัญนะตัวกันชนเนี่ยอันนี้คือกันชนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการถอดนะครับรถคันนี้เนี่ยรถเดิมนะครับ มีเก็บสีภายนอกนิดเดียวนะครับ อันนี้คือตำหนิเสน่ห์ของเขาเลยนะครับ ของ Mitsubishi จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างมาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ บอกกันเลยว่าดอกเนี่ยยังหนาๆอยู่เลยนะครับ นี่สวยๆนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมดูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูตัวซุ้มล้อกันสักนิดหนึ่งนะฮะตัวซุ้มล้อเนี่ยนะฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะฮะอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะวันนี้มันมืดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้กับลูกค้าดูสักนิดหนึ่งนะโอ้โหพอดีตากล้องผมนี่เตรียมพร้อมมากนะครับอ่ะซุ้มล้อนะครับ เดิมๆโช้คเดิมนะครับ บอกได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้กับสีแน่นอนนะครับนี่อ่ะดูกันประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ มาต่อกันด้านบนนะครับคันนี้นะครับ กระจกนะครับเป็นแบบกระจกพับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับบอกกันเลยว่าสว่างเห็นชัดแน่นอนนะครับด้านบนมาพร้อมกับตัว Weather Guard นะครับหรือที่เราเรียกกันว่ากันศาสตร์นะครับแท้จากโรงงานของ Mitsubishi Mirage แบบนี้เลยนะครับส่วนมือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีขาวมุกนะครับแต่ตัวนี้มือเปิดประตูจะเป็นแบบแบบเก่านะครับที่ว่าเราสอดข้างใต้แล้วก็ยกขึ้นมานะครับจะเป็นแบบเปิดประตูแบบเก่าอยู่นะครับแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซอกประตูกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องดูซอกประตูกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะไล่ดูซอกประตูมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องไล่ไปจากตรงนี้เลยนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับจุดแต้มสีอยู่เดิมครบแน่นอนไล่ลงมาเลยนะครับไล่ลงมานะฮะอ่าน็อตเดิมนะครับจุดแต้มสีอยู่เดิมครบนะครับ แบบนี้เลยนะครับมาต่อกันที่ตรงคานด้านล่างนะครับต้องบอกเลยว่าตัวบันไดล่างนะครับคันนี้ไม่ได้สครับเพจแต่มีตำหนิเสน่ห์นิดนึงนะฮะลอยขึ้นลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวน็อตนะครับน็อตของประตูหลังนะครับไม่มีรอยขันนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับไล่ขึ้นมาเลยนะตัวบานล็อกก็เดิมแท้แน่นอนนะครับส่วนตัวน็อตด้านบนก็เดิมแท้นะครับเสาบีเดิมบางนะครับแท้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราเปิดตัวเม็ดอาร์คให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับโอ้โหคันนี้ไม่เคยเปิดนะแน่น แน่นแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ฮะเม็ดอาร์คเดิมกลมสวยแน่นอนนะครับเห็นเด่นชัดแบบนี้นะฮะนี่คือเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสำหรับสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเก๊ะหน้ากันบ้างนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับนี่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ ตัวนี้เป็นสมุดนะครับ สมุดรับประกันบริการคู่มือนะครับบอกเลยว่ายังอยู่เดิมครบแน่นอนนะฮะนี่นะครับอยู่ครบนะและที่สำคัญนะครับตัวคู่มือรถก็ยังอยู่ด้วยนี่นะครับได้ครบๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางคันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มานะครับแต่ตอนนี้นะครับตัวเช็คระยะเนี่ยนะฮะสามารถเช็คแบบ ออนไลน์ได้แล้วนะครับ ทุกศูนย์ของ Mitsubishi ทั่วประเทศไทยนะครับมาต่อกันด้านหลังนะเดี๋ยวด้านหลังก็ให้ตากล้องดูประตูกันสักนิดหนึ่งนะครับดูซอกประตูกันหน่อยนะฮะว่าซอกประตูคันนี้เดิมนะครับน็อตเดิมแท้โรงงานไม่มีการ ตัดต่อหรือมีรอยขันแน่นอนนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบนะฮะเหมือนเดิม แบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันด้วยนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะดูก่อน นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนี่แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะฮะเดิมแท้แน่นอนอ่ามีแสงไฟมาแล้วนี่นะครับ เดิมแท้สวยแน่นอนนะครับ แต่เม็ดอาร์คของ Mitsubishi เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะเป็นการห่างไม่เท่ากันนะครับ นี่คือสไตล์ของ Mitsubishi นี่ครับอ่ะมาต่อกันด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับตัวไฟนะครับก็จะได้ไฟเป็นแบบ minor change แล้วนะครับ ด้านล่างไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟถอยแบบหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเราจะได้ตัวไฟ แอล อี ดี แล้วไม่พอนะครับ ยังได้ตัวโลโก้ Mirage แบบโครเมียมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่ครับใบพัดสามแฉกตามสไตล์ Mitsubishi เป็นแบบโครเมียมนะครับ มือเปิดประตูช่องสัมภาระด้านหลังก็เป็นแบบสอดแบบเก่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนอยู่ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี อยู่ครบมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลยนะเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดช่องสัมภาระด้านหลังให้ดูกันบ้างนะครับ นี่เลยนะฮะช่องสัมภาระด้านหลังเดี๋ยวให้ตากล้องดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า ช่องสัมภาระหลังเนี่ยเดิมแท้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตัวน็อตล็อกไฟกันก่อนนะครับน็อตล็อกไฟเนี่ยนะฮะไม่มีรอยขันเลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะฮะเดิมจากศูนย์นะฮะไล่มาเลยนะครับ เดิมแท้นะครับ ตัวซอกประตูเนี่ยนะครับเม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะครับ ยังอยู่แนวเดิมไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับ โช้คไม่มีรอยขันนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับไล่ขึ้นมานี่เลยนะครับน็อตฝากระโปรงหลังนะครับ บอกเลยว่า ตำแหน่งเดิมไม่มีรอยขันนะครับ แท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไล่ไปด้านขวานะครับ ด้านขวาก็น็อตเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะโช้คด้านขวาเดิมเหมือนกันนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันนี่ครับพวกเม็ดอาร์ครอยเชื่อมจากโรงงานเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงปิดฝาท้ายกันบ้างนะครับ ว่ารถเดิมไม่เคยชน ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะปิดทีเดียวอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมายนะครับ ด้านขวาเราดูกันแบบมวลรวมเลยแล้วกันนะฮะให้ตากล้องดูกันแบบรวมๆเลยนะฮะว่าด้านขวาเนี่ยนะครับ เราดูพวกช่องไฟเส้นสายนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีตกไม่มีเบี้ยวบูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage นี่นะให้ไล่ดูมาเลยเนี่ยฮะเส้นสายเนี่ยไม่มีตกนะครับ ประตูไม่มีตกนี่รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าเจ้ามิซูมิซูบิชิมิราจนะครับเป็นแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวอนุญาตส่องไฟกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟช่วยด้วยนะฮะ แบบนี้เลยนะอ่ะตัดรถให้ดูกันเลย นี่นะฮะเปิดแอร์ทดสอบไปด้วยเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นสองพัน นี่แบบนี้เลยนะครับเลขไมล์เดิมแท้แน่นอนนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับมาพร้อมกับ multifunction แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมไม่มีร่องรอยความเงาอะไรเลยนะครับไม่มีรอยถลอกด้วยนะครับมีรอยถลอกแค่ตัวโลโก้มิตซูเท่านั้นนะครับคันนี้นะยังให้ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับนี่เลยได้หน้าจอแท้จากโรงงานนี่แบบนี้ครับหน้าจอเนี่ยเจ็ดนิ้วเดิมแท้โรงงานนะครับเป็นแบบนี้เลย นะฮะสามารถต่อบลูทูธฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็ดูแผนที่ได้ด้วยนะครับส่วนตัวแอร์นะครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบมือหมุนสามปุ่มแบบนี้เลยนะครับนี่นะเดี๋ยวขอไฟนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูสักนิดนึงอ่านี่ครับ เป็นแอร์สามปุ่มแบบนี้เลยนะครับด้านล่างนะฮะยังมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์แบบนี้เลยนะครับ และก็ยังมีในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วอีกสองใบนะครับส่วนตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ขั้นบันไดนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะส่วนเบาะนะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะเบาะผ้าโรงงาน นะครับสวยๆภายในสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะสภาพเบาะยังสวยอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนเบาะของด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่อ่าเบาะด้านหลังนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้ไมล์น้อยนะครับใช้น้อยมากนะครับใช้แค่คนเดียวนะครับนี่สวยๆนะเบาะหลังก็เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้ายส้มนะครับแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามากันมืดสักนิดหนึ่งนะฮะให้ดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าหน้าตาห้องเครื่องนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ฮะอ่ามาดูหน้าตาของห้องเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แบบสามสูบกันบ้างนะครับกับเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเครื่องเนี่ยบล็อกเล็กสามสูบนะครับแบบนี้เลยนะห้องเครื่องก็จะดูโล่งๆสักนิดนึงนะครับเล็กๆแบบนี้เลยนะฮะแต่เราเน้นตัวโครงสร้างนะครับว่าตัวโครงสร้างเนี่ยนะฮะ เราให้ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเราให้ซูมดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าน็อตตัวเครื่องนะครับน็อตฝาบนเนี่ยเราไม่มีการถอดการขันเลยนะครับเดิมแท้แน่นอน นะฮะเราไม่มีการถอดเพราะรถคันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับมาดูแก้มขวากันก่อนนะครับแก้มขวาเนี่ยนะฮะตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันเลยนะครับดูได้ก่อนนี่ครับตัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการขันเหมือนกันนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะสวยๆนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับ สีเดิมบางตามสไตล์ Mitsubishi นะฮะตัวสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ แผนกันแผงกันความร้อนนะครับ อยู่ครบอยู่ในสภาพสวยเลยนะครับ มาต่อด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยตัวน็อตนะฮะลองดูนะครับ ตัวน็อตเนี่ยนะฮะสวยนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันนะครับ ไล่มาที่แก้มซ้ายเหมือนกันนะครับ แก้มซ้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยการขันเหมือนกันเลยนะครับดูได้เลยนะแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะฮะเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะไล่มาเลยนะครับ ตัวแบตนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น จี เอส แบตเตอรี่นะครับ แบตก็ยังลูกใหม่ๆอยู่เลย เป็นแบตน้ำนะครับ แบบนี้นะฮะแบตน้ำนะครับคานด้านหน้าดูฮะนี่เสียงเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยการถอดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่ฮะสวยๆนะแบบนี้เลยนะครับ คลิปไม่มีการตัดออกแน่นอนนะครับ มาสรุปราคาให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี นะครับที่ฟังมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมยืนสักนิดนึงครับตากล้องบอกให้ยืนฝั่งนี้ดูหล่อกว่านะฮะอ่ะกับ Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับ เสนอราคาให้กับลูกค้าแบบโคตรถูกนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับผ่อนเพียง ห้าพัน นิด ๆ เท่านั้นเองนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า หรือจะเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วัน ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับนี่นะยังไม่พอนะครับ ออกฟรีดาวน์หรือมีโปรโมชั่นขับฟรียังไม่พอยังมีของแถมให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบสีแบบเซรามิกรอบคันสปาเบาะภายในนะครับ ยังไม่พอเอา วารันตีนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉิน W Smart มูลค่า ห้าพัน บาท แถมให้ฟรี หนึ่ง ปีช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และยังแถมน้ำมันให้อีก หนึ่งพัน บาทในวันรับรถนะครับ และยังมีวารันตีจากบริษัทนะครับ ดูแลในเรื่องของตัวเครื่องและระบบไฟฟ้านะครับ นาน สามสิบ วันนะครับ ก่อนออกก่อนออกรถนะครับ เรามีการตรวจเช็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายการให้ฟรี และพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งรอบก่อนวันรับรถบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นดีๆ ของแถมเยอะๆแบบนี้ และไปแบบอุ่นใจแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์หกสี่ หกห้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้า นะครับ หรือจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเซมเกลขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามติดต่อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok มันแกวรถยนต์มือสองนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกวรถยนต์มือสองด้วยนะครับ ส่วน Facebook กดติดตามกด See First ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นรถใหม่ด้วยนะครับ และวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
When I miss you, I pray for you, you.